ทรงรับน้ำอภิเษกจากสมาชิกรัฐสภา พราหมณ์พิธีถวายน้ำเทพมนต์ด้วยพระมหาสัง และอัญเชิญพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย ครั้นแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณพระที่นั่งภัทรบิฐ ภายใต้พระนพปฎลมหาเศวตฉัตร พระราชครูกล่าวพระเวสสรรเสริญเปิดศิวาลัยกายลาศแล้วทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระสุพรรณบัตรถวายพระมหาสังวาลพราหมณ์ธุรัมพระมหาสังวาลนพรัตนราชวราภรณ์ พระสังวาลพระนพ เครื่องสิริเบญจราชกกุธภัณฑ์เครื่องราชูปโภคและพระแสงอัสดาวุธพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้ จากนั้นพระราชครูถวายอนุสดุปศิวเวทวิษณุมนต์ถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการตอบพระราชทานอารักขาประชาชนไทย และทรงหลั่งทักษิโณทกตั้งสัตยาธิสถานจะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจปกครองราชอาณาจักรไทยโดยทศพิธราชธรรมจริยา การเตรียมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในเบื้องแรกได้แก่ การเตรียมน้ำอภิเษก คือน้ำที่จะได้ถวายสงฆ์ในพระราชพิธีสงฆ์พระมูรธาภิเษก ก่อนที่จะเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติ การตักน้ำอภิเษก กำหนดให้กรรมการของแต่ละจังหวัด ไปประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำณแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ แล้วตั้งการพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ณพุทธเจดีย์ในจังหวัดนั้นๆหลังจากนั้นให้อัญเชิญมายังกรุงเทพมหานคร เพื่อประกอบพิธีเสกทำน้ำพุทธาภิเษกเป็นลำดับต่อไป น้ำอภิเษกแต่กาลก่อน ตักจากแหล่งน้ำเช่นสระ และแม่น้ำสายสำคัญในพระราชอาณาจักร คือ สระเกต สระแก้ว สระคงคา สระยมนาในจังหวัดสุพรรณบุรี และแม่น้ำห้าสายคือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเพชรบุรี แม่น้ำราชบุรี แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำบางปะกง ครั้นมาถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอีกคราหนึ่ง หลังจากทรงลาสิกขาจากพระภิกษุแล้ว ครั้งนั้นโปรดให้นำน้ำจากปัญจมหานทีในอินเดีย คือแม่น้ำคงคา ยมนา อจิรวดี สรภู และมหิ มาประกอบพระราชพิธีสงฆ์พระมูรธาภิเษก น้ำสำหรับสงฆ์พระมูรธาภิเษกในรัชกาลต่อมาจนถึงรัชกาลปัจจุบัน ได้ใช้น้ำจากแหล่งน้ำสำคัญทั่วประเทศ ซึ่งมีการเพิ่มเติมบ้างตามที่เห็นสำคัญ การนำน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศ มารวมกันถวายโสตสงฆ์พระมหากษัตริย์ โดยความเชื่อว่า เป็นการนำความเป็นสิริมงคล บังเกิดแก่ผู้ปกครองพระราชอาณาจักร ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป พระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัตร ขณะที่จังหวัดต่างๆตั้งพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ณพุทธเจดีย์สำคัญทั่วพระราชอาณาจักร ในพระนครได้จัดตั้งเครื่องนมัสการ ตั้งศาลบูชาเทวดา และตั้งเครื่องบัตรพลีต่างๆ เพื่อเตรียมการพระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัตร ซึ่งจะจัดให้มีณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในวันก่อนพระราชพิธีบรมราชาภิเษก วันประกอบพระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัตร พระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีการจารึกดวงพระราชสมภพลงบนแผ่นทองคำ และแกะพระราชลัญจกรประจำรัชกาล ในบางรัชกาล จัดให้มีการจารึกพระสุพรรณบัตรพระนามสมเด็จพระสังฆราช และพระนามพระบรมวงศานุวงศ์ร่วมด้วย คณะบุคคลที่มีหน้าที่ในการพระราชพิธีที่สำคัญยิ่งนี้ได้แก่ อาลักษณ์ผู้จารึกพระสุพรรณบัตร พระยาโหราธิบดี ผู้จารึกดวงพระราชสมภพ และศิลปินผู้แกะพระราชลัญจกร เมื่อได้พระฤกษ์องค์ประธานในพระราชพิธีซึ่งแตกต่างกันไปในแต่ละรัชกาล จะจุดเทียนทองเทียนเงินที่โต๊ะสำหรับจารึก ซึ่งทุกโต๊ะ จะหันไปทางทิศอาคเนย์ อันเป็นทิศมงคล โหนลั่นคล้องชัย พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา พราหมณ์เป่าสัง พนักงานไกวบันดอกประโคมดนตรีตลอดพระราชพิธีจารึก หลังจากนั้น พระราชครูพราหมณ์หลั่งน้ำสังที่พระสุพรรณบัตร ดวงพระราชสมภพ พระราชลัญชกร ครั้นเสร็จแล้ว จึงอัญเชิญเข้ามณฑลพระราชพิธีในพระที่นั่งไพศาลทักษิณ ทั้งนี้ รายละเอียดขั้นตอนต่างๆจะแตกต่างกันไปในแต่ละรัชกาล พระราชพิธีเบื้องต้นก่อนวันงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เปรียบดังตัวแทนพระสกนิกรทั่วพระราชอาณาจักร ที่รวมใจเป็นหนึ่ง ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระมหากษัตริย์ และพระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัตร ยังเปรียบได้กับบันทึกสำคัญของแผ่นดิน ที่พระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะจารึกอยู่ในหัวใจพระสกนิกรชาวไทยตลอดไป มณฑปพระกระยาสนาน มณฑปพระกระยาสนานปลูกเป็นมณฑปยกพื้นบริเวณด้านตะวันออกของพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย มีลักษณะคล้ายบุษบกขนาดใหญ่ กั้นม่านรวบผูกไว้ที่เสาทั้งสี่ต้น ขังน้ำเบญจสุทธิคงคาไว้ในภาชนะบนเพดาน ซึ่งดาดด้วยผ้าขาว สำหรับการสงพระมูรธาภิเษก รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ภายในพระมณฑป ตั้งตั่งไม้อุทุมพร หุ้มด้วยผ้าขาว มีถาดทองปูด้วยผ้าขาว แล้วลาดด้วยใบแก้ว ตั้งโต๊ะเคียงข้างตั่ง เพื่อตั้งพระครอบมูรธาภิเษก เจ้าพนักงานทอดใบอ้อ ซึ่งเป็นไม้กาลกินีต่อวันพระราชสมภพ ไว้ที่พื้นคลุมด้วยผ้าขาวสำหรับทรงเหยียบ รอบฐานพระมณฑปตั้งราชวัตรพื้นขาวลายทอง มีเครื่องสูงทองแผ่ลวด7 ชั้น สีทองเงินนาค ปักทั้งสี่มุมมุมละ3 องค์ ที่ราชวัตรประดับด้วยต้นกล้วยต้นอ้อยจันหมาก และจันมะพร้าว อันล้วนเป็นต้นไม้มงคล ที่หมายถึงความอุดมสมบูรณ์เจริญรุ่งเรือง ในมณฑลพิธีนั้นมีการตั้งบุษบกสำหรับประดิษฐานพระชัยนวโลหะ และพระพิฆเนศ ตั้งศาลพระอินทร์ ศาลเทวดานพเคราะห์ และศาลท้าวจตุโลกบาล สำหรับการพระราชพิธีสังเวยเทวดากลางหาว มณฑปพระกระยาสนาน เป็นที่เสด็จออกประทับทรงรับน้ำอภิเษก ในพระราชพิธีสงพระมูรธาภิเษก ถือเป็นพิธีต้น ในการขึ้นดำรงพระราชฐานะพระมหากษัตริย์ เตียงพระมณฑล การจัดเตียงพระมณฑลเป็นหนึ่งในการจัดเตรียมสถานที่ก่อนการประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ภายในพระที่นั่งไพศาลทักษิณ เตียงพระมณฑล จัดตั้งอยู่ริมผนังด้านตะวันออก ใช้เป็นที่ประดิษฐานเครื่องมงคลต่างๆที่ใช้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เครื่องมงคลเหล่านี้ แบ่งออกเป็น8หมวด คือ หมวดพระเจ้า หมวดพระราชสิริ หมวดเครื่องมูรธาภิเษก หมวดเครื่องต้น หมวดพระพิชัยสงคราม หมวดพระแสง หมวดเครื่องสูง และหมวดเครื่องราชูปโภค หมวดพระเจ้าประกอบด้วย พระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธปฏิมากรสำคัญของพระมหากษัตริย์ทุกรัชกาล หมวดพระราชสิริ ประกอบด้วย พระสุพรรณบัฏ ดวงพระราชสมภพ และพระราชลัญจกร ส่วนหมวดอื่นๆนั้นเป็นหมวดของเครื่องราชูปโภค และเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศสำหรับพระมหากษัตริย์ ที่เสาทั้งสี่ของเตียงพระมณฑลยังผูกพระมหาเศวตฉัตร พระเศวตฉัตรกันพิรม ธงมหาราช ธงมหาภัยชยนทวัตร และธงชัยต่างๆ เบื้องซ้ายและขวาตั้งตู้เทียนเท่าพระองค์ ด้านหน้าตั้งเทียนมหามงคล และเครื่องนมัสการ เตียงพระมณฑล นับได้ว่า เป็นที่ประดิษฐานเครื่องมงคลที่สำคัญยิ่งของแผ่นดิน พระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ ภายในพระที่นั่งไพศาลทักษิณถัดจากเตียงพระมณฑลไปทางทิศใต้ คือพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ ภายใต้พระบวรเศวตฉัตร ที่ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะประทับทรงรับน้ำอภิเษกในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระที่นั่งอัฐทิศ คือตั่งสันฐานแปดเหลี่ยมทำด้วยไม้มะเดื่อ ตามความเชื่อที่ว่า ไม้มะเดื่อเป็นที่ประทับของพระศิวะ พระวิษณุ และพระพรหม การนำไม้มะเดื่อมาทำเป็นพระที่นั่งสำหรับพระมหากษัตริย์ จึงหมายถึง พระองค์ทรงมีฐานะเป็นดังสมมุติเทพ การจัดพระที่นั่งอัฐทิศ จะกางกั้นเศวตฉัตร7ชั้น บนพระที่นั่งลาดด้วยหญ้าคา ซึ่งถือว่าเป็นพืชศักดิ์สิทธิ์ตามตำนานในศาสนาพราหมณ์ โรยแป้งข้าวสาลี คลุมด้วยผ้าขาว ประดับตั่งน้อยประจำทิศด้วยไม้ฤาษีสุข ซึ่งตั้งชื่อตามชื่อของฤาษีสุขวัตผู้ถวายไม้ไผ่แก่พระอิศวร ต่อมาชื่อนี้ได้เลือนเป็นไม้ไผ่สีสุข ตั่งน้อยนี้จัดตั้งพระกลดและพระมหาสังบรรจุน้ำเทพมนต์ และเจวิตเขียนรูปเทวดานพเคราะห์เป็นลำดับไป พระอาทิตย์ทรงราชสีห์ตั้งทิศตะวันออกเฉียงเหนือ พระจันทร์ทรงม้าตั้งทิศตะวันออก พระอังคาร ทรงมหิงสาตั้งทิศตะวันออกเฉียงใต้ พระพุธ ทรงช้างตั้งทิศใต้ พระพฤหัสบดีทรงกวางตั้งทิศตะวันตก พระศุกร์ ทรงโคตั้งทิศเหนือ พระเสาร์ ทรงพยัคฆาตั้งทิศตะวันตกเฉียงใต้ พระราหู ทรงพญาครุฑตั้งทิศตะวันตกเฉียงเหนือ พระเกศ ทรงพญานาคตั้งทิศกลาง ในวาระของพระราชพิธีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นประทับพระที่นั่งอัฐทิศ และรับสิริราชสมบัติที่ผู้แทนปวงชนชาวไทย น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย และทรงรับว่าจะปกครองพระสกนิกร ให้อยู่เย็นเป็นสุข เป็นหลักแผ่นดินปกแผ่ความร่มเย็น ไปทั้ง8ทิศทั่วพระราชอาณาจักร พระที่นั่งภัทรบิฐ แต่เดิมพระที่นั่งภัทรบิฐทำด้วยไม้อุทุมพรหรือไม้มะเดื่อ กางกั้นด้วยพระสัปตปฎลเศวตฉัตร ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้สร้างขึ้นใหม่ เป็นพระเก้าอี้เงินหุ้มทอง และเจ้าพนักงานถวายเป็นที่ประทับในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกมาจนกระทั่งรัชกาลปัจจุบัน ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก มีการถวายพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ณ พระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ จึงจัดกางกั้นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ณ พระที่นั่งภัทรบิฐแทนพระสัปตปฎลเศวตฉัตรซึ่งเป็นมาแต่เดิม โดยโบราณราชประเพณี การจัดพระที่นั่งภัทรบิฐ จะลาดด้วยหญ้าคา โรยแป้งข้าวสาลี ปูลาดด้วยหนังราชสีห์ แล้วคลุมด้วยผ้าขาว การปูลาดด้วยหนังราชสีห์นี้ เนื่องด้วยความเชื่อที่ว่า ราชสีห์เป็นสัตว์ที่มีพลังอำนาจยิ่ง และเป็นสัญลักษณ์ของพระจักรพรรดิ จึงถือเป็นการแสดงถึงพระบรมเดชานุภาพ และพระบุญญาบารมีของพระมหากษัตริย์ที่เหนือกว่าพระ